ชอบมีหัวใจอยู่เต็มเปี่ยมครับเรื่องกีฬาหมัดมวยนะครับ ได้ดูต่างศึกต่างสายครับ รวมกันเราอยู่นะครับวงการมวยสามัคคีกันไว้ครับอ่า เจนใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆครับสร้างสรรค์กันไปครับ สั้นหน่อยนะครับรูปร่างของเพชรไทยแลนด์ ยอดมวยพลรัตน์จากบุรีรัมย์ครับ แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ รูปร่างดีทีเดียวครับ นี่ครับเราจะ ก่อนขึ้นเวทีนี่ อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ ก็คงจะคุยเรื่องกฎกติกาตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักแล้วนะครับคุณพิเชษฐ์ ว่าชกอย่างไรทำตัวแบบไหนครับ เรื่องการออกคะแนนอธิบายให้น้องๆนักมวยเข้าใจหัวหน้าคณะเข้าใจครับ ทุกคนรับรู้นะครับเกมก็เลยสนุกครับ อ่าครับอยู่ที่การวางกรอบนะครับ ถ้าเราอยู่ในกฎในกรอบมันก็สนุกครับอยู่ในเกมกีฬานะครับ อ่าครับกำลังหาทิศหาทางอยู่
ปกติแล้วนี่ เพชรไทยแลนด์ก็เป็นนักมวยที่รูปร่าง สูงใหญ่นะครับไม่ค่อยจะเสียเปรียบใครครับแต่วันนี้มาเจอกับแก้วฟ้าน้อย ดูเล็กกว่าเห็นเลยครับ
อ่า
แก้วฟ้าน้อยนี่โหสูงปรี๊ดเลยครับ
อ่าแต่ว่าวัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับคู่นี้ร้อยสามสิบ
ครับ
สูงก็ย่อลงมาได้ครับเตี้ยก็กองได้เหมือนกันครับถ้าประมาท อ่า
อ่า
นักมวยก็เหมือนนักร้องครับถ้าเสียงเชียร์มาเดี๋ยวก็สนุกครับ อ่าถ้านั่งนิ่งๆนั่ง ไม่มีเสียงเชียร์ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับอ่า
นักร้องนี่ไม่ใช่ร้องเรียนใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
<laughs> ศิลปินดารานักร้อง
อ่ะกรรมการครับสิงห์มือซ้ายครับสนอง
อ่า
จากหัวหินประจวบนี่
อ่า
อดีตกรรมการของเวทีมวยช่องเจ็ดสนองอวบอิ่ม ขยับเดินเร็วขึ้นครับเพชรไทยแลนด์ ลูกศิษย์ของ พลรัตน์รอดรักษาครับ นี่สำเร็จการศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสุรินทร์
เป็นเรื่องดีมากๆครับดูแบบอย่างฉบับดีๆเอาไว้ครับ เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้กำกับ เป็นนายร้อย เป็นนักชกเหรียญทองโอลิมปิกครับเกิดมาจากมวยไทยทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นได้หน้าอย่าลืมหลังครับ อย่าลืมต้นกล้าอย่าลืมรากหญ้าวงการมวยครับพักสักครู่ ยกสองก่อนยกสองก่อน อ่ะไปบนเวทีครับแซบแซบหน่อยแซบแซบหน่อยอ่าแซบแซบหน่อยครับ พี่น้องอ้าวเดินหน่อยเดินเกมหน่อยครับ เอาครับวงในป้ายหน้าอยู่นะครับตั้งขวาง แม่ต้องขย่งนะเพชรไทยแลนด์ โอ้โหแกยาวเอาเรื่องจริงๆครับ ยาวปืนใหญ่หรือเปล่าครับ เอาครับตั้งขึ้นมาแล้วยัดเข้าไปนะครับเพลงเข่า แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ ทางด้านเพชรไทยแลนด์นั้นเพชรยินดีส่งเข้าประกวดนะครับเดินชนแล้ว จิ้มท้องไปเรื่อย โอ้โหยกแต่ละทีถึงราวนมถึงขั้วหัวใจนะครับเอาครับ อยากเก่งต้องเรียนหนังสืออยากชนะต้องขย่งอยากตีเข่าได้ต้องขย่งขย่งขย่ง เจอลูกป้ายคุณพิเชษเอาไงดีป้าย ไม่ใช่ป้ายหน้านะ ไม่ใช่ป้ายหน้าแล้วลงนะครับป้ายหน้าแล้วแทงครับนี่ตีครับโอ้โห กดลงมาเพชรไทยแลนด์ กดลงมากดได้ไหม โอ้โห แม่ขวางแล้วแทงครับ เอาครับจะแก้เกมแก้ลำกันยังไงดีครับทีมงาน ยอดมวยพลรัตน์ โอ้โหแทงทีแทงทีเด้งไม่เด้ง ลอยไม่ลอย โอ้โหลากมาจากไหนเนี่ย ลากมาจากไหนเนี่ย เอาครับลูกเพียรลูกพยายามของเพชรไทยแลนด์จะทำยังไงดีครับ หนามยอกเอาหนามบง แม่ตัดสินใจสู้ในครับ ยกเสียบ ยกเสียบยกเสียบ หัวโดนพัวพันโอ้โหแทงขวาอีกทีหนึ่ง แม่ยังเกร็งหน้าท้องเอาไว้ครับเพชรไทยแลนด์ เพชรไทยแลนด์พยายามสู้ครับ ยกแทงอีกทีหนึ่ง โอ้โห อ้าวสีทนได้อยู่เอายังทนได้เจ้าโต้บ้างแล้วครับเพชรไทยแลนด์ แม่แฟนมวยสุภาพสตรีชี้ไปที่ศอกครับเหมือนส่งสัญญาณให้งัดศอกครับ แม่แจ๋วจริงๆพี่สาวผม แสดงว่าเป็นแฟนมวยพันธุ์แท้ ดีกันนั่งแถวหน้านะถ้ากันนั่งแถวสองนี่แถวหน้าเดือดร้อนแน่ อ่ะดูคะแนนกันที่สาม ดูว่าเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัตน์ จะทำยังไงครับ
แต่คงจะ
โอ้โห
ต้องง้าย งัดไม้เด็ดออกมาสู้กับเพชรไทยแลนด์
อ่า ถ้าเป็นร่างกายต้องหาอาหารเสริมแล้วครับคุณพิเชษ
เออ เออ
มีตัวช่วยเยอะ
ต้องหา หาอาวุธเสริมเยอะๆครับ
ๆอ่า
ต่อย
พี่ป๊อปพลรัตน์อ่า
ต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกเตะขาเข้าไป
อ่ามาเยอะๆมาเยอะๆอ่า
เออ
อืมแกยาวได้ใจจริงๆครับทางด้านของแก้วฟ้าน้อย
โอ้โห แต่วันนี้ลดเยอะนะแก้วฟ้าน้อย
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
ลดเยอะลดเยอะ
พี่ป๊อปพลรัตน์ดูอยู่หรือเปล่า เช็คเรตติ้งมาทางน้องชายนกตานีหน่อยครับดูอยู่หรือเปล่าครับ อ่าครับจะแก้ยังไงดี แม่แกยกทีนี่ถึงขั้วหัวใจครับ
โอ้โห เออ
เข่าของแก้วฟ้าน้อย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหแทง แทงเสด็จเลยครับ ตีเอาเอาแทงเลย ขวางหน้าแทงโอ้โห
อ้าวเริ่มสะดุ้งแล้ว สะดุ้งเป็นกุ้งเต้นแล้วอ้าว
โอ
ได้กุ้งนามา
้ ย
บีบมะนาวล้วนๆลอยเป็นกุ้งเต้นแล้วเพชรไทยแลนด์
โอ
ยังไง้ดี ยังกัดฟันอยู่เอ้ามายังทนได้ หนามยอกเอาหนามบง มีอะไรเป็นตัวช่วยไหม
เพชรไทยแลนด์บอกแน่ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วเอาลุย
เออเอาหน้าเอาหน้า
เอาดิต่อยท้อง
สิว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 
เออไปต่อยท้องเพชรไทยแลนด์
อ่า
ถ้าได้ยินอยู่ต่อยท้อง <laughs> เอาเอาต่อยท้องต่อยหน้าเพชรไทยแลนด์ แม่ เราบรรยายมวยนี่ไม่ค่อยเป็นกลางนะ
อ่าไม่เป็นไรครับสนุกสนานครับเป็นเกมกีฬาครับ
<laughs> เอา
ไม่ได้เน้นให้เล่นการพนันอยู่แล้ว
เออให้ให้สนุกให้สนุกอ่า
เออเราไม่ได้เน้นการพนันครับ ทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับกับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยท่านนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์นะครับ อ่าครับมาดิเคาะไปเรื่อยอ่าเพชรไทยแลนด์เคาะไปเรื่อย
เอาเอา ไม่แน่นะ
เดี๋ยวดูอ่ารถเยอะๆโอ้โหโอ้โหแต่ว่าแกยกแต่ละที
โอ้โห
แม่
เขาเรียกอะไรตัวงอเหมือนปอกุ้งเผา
โอ้โห
โอ้แต่ละ
เอาไม่แน่นะไม่แน่นะเอา
โอ้ยเอาเอาอย่ายุบนะ
ยังไงก็มาสู้อยู่แล้วเพชรไทยแลนด์นะ
อ่า
เด็กคนนี้ไม่ไม่มีย่อท้อครับไม่สลบไม่จอดป้ายเหมือนกัน แม่แต่เพชรไทยแลนด์คงคิดในใจยาวกว่านี้มีอีกไหม อ้าวยาวไหน ยาวโยกเยกหรือยาวอยุธยา โอ้โหแทงแต่ดอก โอ
โอ้ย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 โอ้
้ยอ้าว ไหวไม่ไหวครับกรรมการสนองดูแล้วพอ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 
ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ้าว ถูกต้องครับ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  นักมวยนักกีฬาต้องปลอดภัยครับ พยายามสู้เต็มที่เลยครับเพชรไทยแลนด์
เออไม่ได้เอากันถึงชีวิตนะครับ
อ่า
เลือดตกยางออกได้ครับแต่ว่าเอาพอสมควร
ครับ อ่าพี่น้องชาวน้ำยืนพี่น้องชาวอุบลปรบมือให้ มุมน้ำเงินก่อนปรบมือให้มุมน้ำเงินก่อน มาสู้อยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์แต่ว่าโอ้โหดูครับรูปร่างของแก้วฟ้าน้อย แม่แกมาแกยังกับไม้ถ่อเรือครับ ยาวแล้วก็แทงเจ็บด้วยนะครับแม่
ดูภาพช้านะครับยังมีมวยอีกสองคู่นะครับอีกสองคู่ไทยเจอกับต่างชาตินะครับ
อ่า
ไทยเจอกับอิหร่านแล้วก็ไทยเจอกับโมร็อกโกปิดท้ายรายการ
อ่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับ
อ่าอีกสองคู่อีกสองคู่
เพราะว่าทุกท่านเป็นแรงเชียร์ให้กับพวกเรานะครับ อ่ะต้องขอบคุณยานถนอมครับเบรกขวางเรียบร้อยนะครับ